สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์นะจ้าก็มาพ้อกับแอดมินคนเดิมคนเก่าเนาะพี่น้องใน วันศุกร์ที่ 13 กันยายนเนาะจ้าก็ไกลเข้ามาแล้วเนาะจ้าพี่น้องกับโค้งสุดท้ายเนาะจ้าแอดมินก็มีแนวทางดีๆตัวเด็ดปังๆเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังเนาะจ้าแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้าโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้าพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้าส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปโดยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า สำหรับชุดนี้เนาะจ้าแอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของแอดแพนแพนผ้ารวยเนาะจ้าต่อด้วยแนวทางของแมงปอ ตกท้ายด้วยแนวทางของอาจารย์เต๋าเด้อพี่น้องเด้อเฮากลับไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้าเริ่มต้นกันที่แนวทางของแอดแพนแพนผ้ารวยกันก่อนเลยจ้าซึ่งก็เป็นสูตรเด่นบน 3 ตัวตรงพี่น้องรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2567นะจ้าชุด 3 ตัวบนก็คือ 830 530 แล้วก็ 538จ้าให้มา 3 หางพี่น้อง 830 530 538ต่อโดยชุด 2 ตัวนะจ้า30 35 38 50 53 แล้วก็58จ้ะงวดนี้ให้เด่นไปที่หลัก5กับหลัก3เลยพี่น้องเด้อบนเด่น5กับ3หลัก3ก็คือ30 35 38หลัก5ก็คือ50 53และ58จ้า ต่อด้วยสูตรเด่น2ตัวล่างจ้ารัฐบาลไทย16กันยายน2567ซึ่งก็ให้เด่นล่างไปที่9กับ4พี่น้องเด้อล่างเด่น9กับ4จ้ะซึ่งก็ได้แก่29 39 24 34เด่นให้ไปที่24กับ42นะพี่น้องเด้อเด่น24 42หลักเก่าก็คือ29 39 24และ34จ้ะเด่น9กับ4พี่น้อง2ตัวล่างพี่น้องแคบไปเบิงจุดไปเบิงกันเด้อจ้า มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของแมงปอกันต่อเลยจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16กันยายน2567เนาะจ้ะชุด3โตก็คือ614 604 307 317 217และ528จ้ะเน้นให้ชุด3โต614 604 307และ528จ้ะต่อโดยแนวทาง2โตบนล่างแล้วจ้ะให้ไปที่14 16 17 04 05 06 07 27และ28จ้ะเน้นให้ไปที่14 16 04 07และ28จ้ะแนวทางของแมงปอเด้อพี่น้องเด้อแคปไปเบิงจุดไปเบิงกันเด้อจ้า ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางชุดสุดท้ายเนาะจ้านั่นก็คือแนวทางของอาจารย์เต๋าเนาะจ้ารัฐบาลไทย 16 กันยายน 2567 เป็นแนวทาง 2 ตัวล่างเนาะจ้าให้เด่นไปที่หลักหนึ่งซึ่งก็ได้แก่ 10 14 และ 40 จ้า10 14 และ 40 เน้นไปที่ 10 กับ 14เด้อพี่น้องเด้อแนวทางของอาจารย์เต๋าจ้า แคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันนะจ้าว่าจะเป็นแนวทางของแอดแพนแพนผ้ารวยนะจ้าแนวทางของแมงปออาจารย์เต๋าแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสตินะจ๊ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคด้วยพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลทอนเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังจะถึกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตวลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า